สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้า ฮอดเวลาเปลี่ยนสายหัวรีดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มันจะมีสายด้านข้างเนาะจ้า มันน่าสิชำรุดแน่นะจ้า มันจะมีฮอยแตกฮอยฉีกฮอยขาดน้อยๆนะจ้าพี่น้อง มันเฮ็ดให้ลมเข้าหัวรีดเนาะจ้า มันสิรีดนมออกบ่หมดพี่น้อง เฮาต้องคอยเบิ่ง ถ้าเห็นว่ามันมีฮอยแตกฮอยหยังแล้ว เฮาก็ต้องเปลี่ยนออกจ้า เช็คเบิ่งตลอด แล้วก็ต้องเอามาเปลี่ยนจ้าพี่น้อง แต่ว่าช่วงใดที่เฮาเปลี่ยนหมดชุด เฮาก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดจ้า เนี่ยต้องดึงออกจ้า ดึงออกหมดทุกอันจ้า ดึงออกเรียบร้อยแล้วเฮาก็อันใหม่ถ่ายใส่เนาะจ้าพี่น้อง เฮาแกะออกแบบนี้นะจ้า แกะออกจากหัวรีดเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ดึงออก ดึงออกเลยจ้า หลังจากเลิกงานเนาะจ้าพี่น้อง คันเฮาบ่เฮ็ดเวลานี้ก็บ่มีเวลาเฮ็ดจ้าพี่น้อง รีดนมแล้วแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาเฮ็ดต่อจ้า ก็สิดึกแหน่จักหน่อย ก็ซ่างมันเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็แล้ว คันบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วจักเทื่อพี่น้อง แกะออกให้หมดทุกอันจั่งซี้เลยจ้า แกะออกอันใหม่วางเทียบ วางเทียบไว้ แกะเอาอันเก่าออกไปทิ้งเนาะจ้าพี่น้อง สิบ่ได้ใช้อีก เพราะว่าถ้ามีฮอยโละ ฮอยแตก ฮอยแยก ฮอยหยังแล้วมันใช้บ่ได้จ้า เพราะถ้าเฮารีดไปลมมันเข้า มันก็ใช้งานบ่ได้พี่น้อง แตกน้อยแตกหลายก็บ่ได้จ้า แตกส่ำใดก็ต้องเปลี่ยนออกหมดจ้าพี่น้อง เปลี่ยนออกแกะออกจั่งซี้ล่ะจ้า เรียบร้อยแล้วเฮาก็เปลี่ยนจ้า เปลี่ยนไปคนละข้างซี้ล่ะจ้า แรกๆก็พ่อใหญ่หวูเปลี่ยนผู้เดียวเนาะจ้าพี่น้อง มันนานแล้ว เพิ่นก็ต้องเฮ็ดซอยกันล่ะจ้า เป็นแหน่บ่เป็นแหน่ก็ต้องเฮ็ดหัดเอานะจ้าพี่น้อง คันให้ปล่อยเฮ็ดแต่ผู้เดียวหลายมันสิหนักแต่พ่อใหญ่หวูเนาะจ้าพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดซอยกัน มันสิได้แล้วไวๆพี่น้อง เป็นบ่เป็นก็หัดเอาจ้า งัดไปงัดมามันก็เป็นเองดอกเนาะพี่น้อง ก็พอได้อยู่ดอกเนาะจ้า ส่ำนี้ก็เอาหั่นเถาะ ให้ลาวมาตรวจความเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำเอาเนาะจ้า คราวเดียวก็แล้วเด้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ชำนาญเองเนาะจ้า เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยเนาะจ้าพี่น้อง เอาน้ำฉีดเบิ่ง แล้วก็เฮาก็ต้องมารอเบิ่งตอนที่เฮาล้างเครื่องรีดเนาะจ้า เฮาเฮ็ดเรียบร้อย เฮาเอาหัวขึ้น หัวขึ้นเก็บเรียบร้อยแล้ว สายบ่หลุดออก เฮาใส่แน่นพอดีเนาะจ้าพี่น้อง สายมันบ่หลุด มันก็ล้างทำความสะอาดได้จ้า ถ้าสมมุติเฮาใส่บ่แน่น สายมันหลุดออก มันก็ล้างบ่ได้ เฮาก็ต้องคอยเบิ่งจักหน่อยจ้าพี่น้อง ซุบใส่จั่งซี้ล่ะจ้า ซุบแน่นๆนะจ้าพี่น้อง ใส่ปีกเขาทางหนึ่ง แล้วก็ซุบใส่ก้านเขานะจ้าพี่น้อง มันก็เฮ็ดบ่ยากดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่ารายละเอียดมันหลายเนาะจ้าพี่น้อง ทดสิใส่แล้วแต่ละอัน หัวรีดหนึ่งสิใส่อยู่สี่อันพี่น้อง มีอยู่ 16 หัวเนาะจ้า ซอยกันเอาจ้าพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็ต้องเปลี่ยนก่อนเด้จ้าพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดเวลาเปลี่ยนเฮาก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่างัวเพิ่นเหยียบเนาะจ้า ถีบหัวรีดออกมาแล้วเพิ่นเหยียบแล้วสายมันแตกพี่น้อง ตัวใดมันชำรุดก่อนเฮาก็เปลี่ยนก่อนจ้า บ่แม่นว่าสิรอจะว่าฮอดเวลาเปลี่ยนพร้อมหมู่เด้จ้า อันนี้มันแตกก่อนชำรุดก่อน เฮาก็เปลี่ยนก่อนได้เลยจ้าพี่น้อง ถ้าจั่งซั้นมันใช้งานบ่ได้จ้า นี่เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ไว้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง มาที่นี่สิได้ไปพักแล้วจ้า ตอนนี้ก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย สดสิแล้ว บ่เฮ็ดก็บ่แล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เฮาไปกดล้างทำความสะอาดหัวรีดเบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง รอให้น้ำมันพุ่งเข้าไป รอเบิ่งจ้าว่าสายยางมันจะหลุดออกมาบ่ มันแน่นพอบ่ ถ้าสมมุติบ่แน่นเฮาก็เสียบเข้าใหม่จ้าพี่น้อง เฮาล้างทำความสะอาดได้ปกติ บ่มีน้ำพุ่งออกก็ถือว่าเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาบ่รอเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าสายมันหลุด น้ำมันพุ่งออก มันสิบ่ได้ล้างหัวรีดเนาะจ้าพี่น้อง หัวรีดมันสิสกปรกจ้า เฮาก็รอเบิ่งคราวหนึ่งก่อนเนาะจ้าพี่น้อง รอเบิ่งว่าเขาสิได้ล้างทำความสะอาดบ่ ถ้าเบิ่งคราวหนึ่งค่อยเข้าไปนอนเนาะจ้า ค่อยเข้าไปพักพี่น้อง ไปจ้า บัดทีนี้ไปพักไปผ่อนจ้า